ผลิตภัณฑ์โปลีฟ
ช่วงนี้เราขอพาคุณผู้ชมไปยังชุมชนแห่งหนึ่งย่านบางขุนเทียนชายทะเล เขตเดียวของกรุงเทพมหานคร ที่มีพื้นที่ติดทะเลค่ะ ชุมชนวัดหัวกระบือ เป็นอีกหนึ่งชุมชนตัวอย่าง ซึ่งมีความเป็นอยู่อย่างพอเพียง มีการให้ความช่วยเหลือเกื้อกูล และพึ่งพาอาศัยกัน ตามหลักของบ้าน วัด และโรงเรียน โดยมีวัดหัวกระบือเป็นศูนย์รวมจิตใจของทุกคน วัดหัวกระบือแห่งนี้มีพระครูวิบูลย์พัฒนกิจ เป็นเจ้าอาวาส หลวงพ่อท่านเป็นพระนักพัฒนาอย่างแท้จริง โดยได้ดำริโครงการต่างๆ เพื่อช่วยเหลือชุมชน และโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง
ช่วงนี้วัดหัวกระบือก็ได้รับความขอร้องหรือได้รับการขอร้องจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหัวกระบือ ให้ช่วย ทำตะแลนคือคลุมหลังคาโรงเรียน ให้กับเด็ก นักเรียนโรงเรียนวัดหัวกระบือ ซึ่งขณะนี้ก็ชำรุดทรุดโทรมมาก บาง จุดบางแห่งก็พื้นตะแลนนั้นหายไปแล้ว ก็ขอเชื้อเชิญเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชน ร่วมกันบริจาคทรัพย์ ตามกำลังศรัทธา ก็เป็นการสร้างร่มเงาให้กับเด็กนักเรียน ซึ่ง <coughs> เป็นเยาวชนคนของชาติ
ตอนนี้ก็อะไรสแลนเราก็ ขาดนะหลวงพ่อก็สนับสนุนที่จะหาทางช่วยสแลนนะฮะที่จะทำให้กับกับทางโรงเรียน นะหลวงพ่อเนี่ยช่วยสนับสนุน เพื่อหาจัดทุน หาให้ เพราะว่าเด็กสามารถกิจกรรมตอนเช้าหรือตอนเที่ยงเนี่ยมันจะได้ ป้องกันได้มีสแลนนั้นเนี่ยสามารถ ไม่ให้เด็กร้อนมีเล่นฟุตบอลเล่นอะไรกลางวันเนี่ยเด็กจะได้ไม่ร้อนนะเพื่อความ กันแสงได้แสงแดดนะ ก็โรงเรียนเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของ ของวัดแล้ววัดก็เป็นส่วนหนึ่งของ ชุมชนเพราะนั้นเราต้องช่วยกันถ้าเราสามารถ แชร์ความสุขด้วยกัน นะเราจะช่วยกัน
และสำหรับโรงเรียนวัดหัวกระบือ ซึ่งได้รับการจุนเจือจากทางวัดหัวกระบือและชุมชน ก็ย่อมทำให้โรงเรียนวัดหัวกระบือ มีความเข้มแข็ง และมีศักยภาพสูงขึ้น ในการที่จะสร้างเด็กและเยาวชนที่ดีให้กับสังคม และเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตได้ และในช่วงเดือนกันยายนนี้ ทางวัดหัวกระบือ ได้จัดให้มีกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาอีกครั้ง จะเป็นอย่างไรไปชมกันค่ะ
ก็ในเทศกาลวันศาสตร์ไทย ปีนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยา หรือว่ากันยายนแรม สิบห้า ค่ำเดือน สิบ ก็ขอเชื้อเชิญเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนมาร่วมทำบุญ เทศกาลวันศาสตร์คือทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับ ผีปู่ผีย่าผีตาผียายหรือญาติสนิทมิตรสหายที่ล่วงรับดับชีพไปแล้ว และบริการหนึ่งก็เป็นการจัดงาน ทอดผ้าป่าสามัคคีของพระนวกะ เพื่อจะได้หาปัจจัยส่วนหนึ่ง สมทบทุนบูรณะปฏิสังขรณ์วัดวารามส่วนที่ชำรุดทรุดโทรม ให้กลับมาสภาพดีเหมือนดังเดิม
และสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจจะมาเยี่ยมเยือนวัดหัวกระบือ หรือจะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาโรงเรียนวัดหัวกระบือ สอบถามไปได้ที่ ศูนย์ สองสี่หนึ่งห้า ศูนย์ห้าสามสอง และ ศูนย์แปด เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ ห้าแปดศูนย์ศูนย์ นะคะ
ผลิตภัณฑ์โฟลีฟ